จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาดาเบาเบาตบลุมรักเบาเบาไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาดาเบาเบาไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่าเธอ น่ารักตอนเมาทาดาดาเบาเบา ไม่เอาหรอก แบ็คพิงดิดเลิกรปภนะรปภ ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาวัดเบาเบาตบลุมรักเบาเบาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาบัดเบาเบาตบลุมรักเบาเบาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาดาเบาเบาตบลุมรักเบาเบาไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก ตอนเมาทาดาดาเบาเบาตบลุมรักเบาเบาไม่เอาหรอก